บางคนแจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนติดตามข่าวสารประจำวันนี้ เรายังคงเกาะติดสถานการณ์การจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปัง ปีการผลิต หกแปดทับหกเก้า ที่หลายท่านก็รอคอยความชัดเจน จากการจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะว่าจะโอนเมื่อไหร่อย่างไรวันไหน ด้วยภารกิจของรัฐบาลที่มีอยู่ณปัจจุบันนี้ โครงการยังจะคงเดินหน้าต่อหรือไม่ วันนี้เราติดตามข่าวสารให้คุณผู้ชมได้รับชมรับทราบไปพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ อัปเดตข่าวสารประจำวันนี้กับไทยบางคนบอกเล่าข่าวดี เรายังคงเกาะติดสถานการณ์การจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปัง ที่ได้ดำเนินโครงการไปเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา และได้เปิดให้ลงทะเบียน จนได้ปิดลงทะเบียนไปเมื่อวันที่ สามสิบ นะคะ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากการขึ้นทะเบียนเกษตรกรของตัวเลขผู้ที่ลงทะเบียนในรอบนี้ก็สูงถึง แปดแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ครัวเรือน ซึ่งทำให้งบประมาณที่จะใช้นะคะสูงถึง เจ็ดพัน ล้านบาท แต่รัฐบาลก็ยังยืนยันว่าโครงการนี้จะเดินหน้าต่ออย่างแน่นอน ไม่มีการยกเลิกแต่อย่างใด ขอให้พี่น้องประชาชนนะคะตรวจสอบรายละเอียดของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรของท่าน ว่าดำเนินการแล้วเสร็จตามขั้นตอนหรือไม่ เนื่องจากรัฐบาลนะคะจะดำเนินการโอนเงินรอบแรกให้กับ แปดแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ครัวเรือน เป็นจำนวนนะคะไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน สิบ ไร่สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท สำหรับนะคะการโอนเงินในรอบนี้จะดำเนินการโอนเงินผ่านระบบของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกส และที่สำคัญกว่านั้นนะคะเป็นการโอนเงินสดรับเงินตรงกดออกมาใช้จ่ายได้ตามวัตถุประสงค์ สำหรับโครงการนี้นะคะทางด้านสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยก็เรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินการโอนเงินให้กับพี่น้องประชาชน สืบเนื่องจากณปัจจุบันนี้ได้ผ่านการเพาะปลูกข้าวนาปังมาค่อนข้างหลายเดือนพอสมควร อีกทั้งพี่น้องเกษตรกรนะคะก็แบกรับกับภาระต้นทุนที่ค่อนข้างสูง ซึ่งสวนทางกับราคาข้าวที่ตกต่ำ จนทำให้เกษตรกรหลายท่านนะคะประสบปัญหาติดขัดในเรื่องของต้นทุนการผลิต และณปัจจุบันนี้ก็อยู่ในช่วงของการเพาะปลูกข้าวนาปีด้วย หากรัฐบาลนะคะยังคงนิ่งนอนใจยังไม่สามารถดำเนินการโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มนี้ได้ ก็จะถือว่าเป็นการเพิ่มภาระนะคะ และที่สำคัญนะคะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาก็จะต้องแบกรับค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง โดยเฉพาะวัตถุดิบนะคะ หรือเมล็ดพันธุ์ข้าว ปุ๋ยและอุปกรณ์อื่นๆทางการเกษตร ทางด้านของตัวแทนชาวนาไทยนะคะ ก็อยากจะเรียกร้องเช่นกันในเรื่องของการโอนเงินไร่ละพันให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปัง เพราะเกรงว่าจะไปทับซ้อนกับข้าวนาปี หากรัฐบาลยังไม่สามารถจัดสรรงบประมาณในการโอนเงินรอบนี้ได้ ทางด้านคุณอรรถกรศิริลัทธยากรนายก เอ่อ ขออภัยค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ท่านก็ออกมาเน้นย้ำถึงการพิจารณาจ่ายเงินในรอบนี้ว่าณปัจจุบันนี้ฝ่ายอนุด้านการผลิตนะคะ ก็หารือในเรื่องของตัวเลขการโอนเงิน และจัดสรรงบประมาณให้กับพี่น้องประชาชนก่อนในรอบแรก เนื่องจากว่าทางด้านของคุณอรรถกรเองก็เพิ่งจะเข้ามาดำรงตำแหน่งนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไปเมื่อต้นเดือนกรกฎาคม ณ ปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่การพิจารณารวบรวมรายชื่อ แล้วก็ตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรอีกรอบหนึ่ง หากแล้วเสร็จนะคะ ครบถ้วนก็จะดำเนินการโอนเงินให้กับพี่น้องประชาชน ดังนั้นในช่วงนี้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะคะ รอแล้วก็ ติดตามข่าวสารในเรื่องของการพิจารณาโอนเงินต่างๆ ย้ำนะคะว่าโครงการนี้ยังคงเดินหน้าต่ออย่างแน่นอนไม่มีการยกเลิกแต่อย่างใดค่ะนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารประจำวันนะคะ ไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้สำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ